เอาละค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆคะ สวัสดีตอนเช้าสายๆนิดนึงนะคะ คุณครูเดินทางมาจากจังหวัดขอนแก่นมุ่งหน้าไปนาหมื่นนะคะ นาหมื่นคืออะไรนะคะ นาน้อยนาหมื่นนะคะ ไม่มีนาแสนนะคะพวกเรา คุณครูจะไปทำอะไรนะคะ อำเภอนาหมื่นอยู่จังหวัดอะไร นี่คือคำถามเช้านี้นะจ๊ะ ใครตอบได้นะคะ คุณครูมีของฝากด้วยนะคะ ของฝากเป็นอะไรดีอ่ะ เป็นขนมปิ้งเหรอคะ แวะซื้อเมื่อเช้านะคะขนมปิ้ง อร่อยมากค่ะขนมปิ้ง <laughs> ตอนนี้นะคะ ผ่านทางโค้งนะคะ ทางโค้งนี้ก็ มีเด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ มันมีหมอกและควันนะคะ ควันนี้เขาเรียกว่า PM ใช่ไหมคะ ว่าเมืองนี้หรือจังหวัดนี้ตอนนี้ อันตรายมาก ครูก็เลยมาพิสูจน์ด้วยตัวเองนะคะว่าอันตรายแบบไหนนะคะ สังเกตจากเมื่อคืนนะคะ พักอยู่แถวๆจังหวัดแพร่นะคะ ตื่นเช้าขึ้นมา เอาละครับ จามฮัดเชยเลยค่ะ ปรากฏว่านะคะ มีภูมิแพ้ขึ้นมาทันที <laughs> คัน คันคะเยอค่ะ แต่ก็เป็นทางผ่านนะคะ เพราะว่าเราต้องมุ่งหน้านะคะ มาจุดหมายปลายทางนะคะ ที่นาหมื่นนะคะ เด็กๆสังเกตเห็นรอบข้างนะคะ มีบรรยากาศแบบไหนนะคะ มีฝุ่นควันนะคะ แล้วก็ด้านข้างเรานะคะ จะเป็นการปลูกพืชนะคะ มียางพารานะคะ เด็กๆเคยเห็นยางพาราแล้วใช่ไหม แล้วก็ด้านข้างยางพาราก็จะมีปลูกไผ่นะคะ ปลูกไผ่ ตอนนี้ แล้วก็จะมีต้นสัก ผลัดใบใช่ไหม <laughs> ผลัดใบแล้วค่ะว่าหน้านี้หน้าร้อนเมษานะคะ นี่คือบรรยากาศ เช้านะคะ ใกล้จะถึงเวลาที่เราจะต้องตอบคำถามกันแล้วนะคะ ว่า อำเภอนาหมื่นอยู่จังหวัดอะไรนะคะ ด้านข้างก็จะมีต้นกล้วยเห็นไหมคะ ได้บรรยากาศดีมากค่ะ ฟีลบรรยากาศค่ะวันนี้นะคะ คุณครูมาท่องเที่ยวนะคะ อยู่ดีๆก็ได้มาผ่านหลายจังหวัดเลยค่ะ เอาละทีนี้เห็นไหมข้างบนมีต้นไผ่ด้วยนะคะ ตอนนี้ ได้ยินเสียงบางอย่างนะคะ เสียงเอี๊ยด <laughs> คุณครูเดินทางด้วยรถนะคะ รถสีอะไร สีน้ำตาลนะคะ น้ำตาล ยี่ห้อนิสสันนะคะ นาวาร่านะคะ แล้วก็ ยี่ห้อนี้จะมีเสียงนิดนึงนะคะ ได้ยินไหมคะ เป็นการเข้าโค้ง <laughs> ว่าจะเปลี่ยนยางนะคะพวกเรา อ้าว ผู้ครองท่านใดขายยางติดต่อคุณครูจิ๋มด่วนนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าอาการยาง ของ รถนิสสันนาวาร่านี่นะคะ เริ่ม โอ้โหค่ะ ตอนนี้เรากำลังปีนเขาค่ะด้านข้างนะคะเป็นบรรยากาศที่เขาเผาป่านะ แบบนี้ไม่ควรทำนะพวกเราโตขึ้นนะก็ทำให้บรรยากาศไม่ดีเลยนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะวันนี้คุณครูจะส่งคลิปนี้เพื่อเป็นคำถามให้พวกเรานะคะว่า อำเภอนาหมื่นอยู่จังหวัดใดนั่นเองและมีอะไรบ้าง ติดตามคลิปต่อไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ